สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอล FIFA CLUB WORLD Cup นะครับกลุ่ม E นัดที่สองเป็นการพบกันระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับอุราวะเรดไดมอนด์นะครับจะเตะกันในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเวลาตีสองนะครับหรือว่าตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนตามเวลาประเทศไทยนะครับที่สนามรูเมนเมืองซีแอตเทิลวอชิงตันดีซีนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook และช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งอินเตอร์มิลานก่อนก็แล้วกันนะครับในนัดเปิดสนามของกลุ่ม E นะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยคริสเตียนคิวูนะครับกองหลังทีมชาติโรมาเนียอดีตกองหลังทีมชาติโรมาเนียนะครับประเดิมคุมอินเตอร์มิลานเป็นนัดแรกแทนที่ของซิโมเน่อิซากินะครับที่แยกทางหลังแพ้เปเชใน ยู ซี แอล ยับเยิน ห้าศูนย์ นะครับ คิวูนะครับส่งผู้เล่นจากชุดชิง ยู ซี แอล ลงสนามเพียง เจ็ด คนนะครับและให้เซบาสเตียโน เอสโปซิโตกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับที่เพิ่งกลับมาจากการยืมตัวนะครับลงเป็นตัวจริงนะครับเกมนี้เนี่ยมอนเตเรย์ออกนำก่อนจากซิเคิลวารามอสนะครับปากหลังจอมเก่าวัย สามสิบเก้า ปีนะครับที่ย้ายไปเล่นกับมอนเตเรย์นะครับโมงเข้าไปยังเหนือชั้นนะครับแต่ว่าก่อนเวลาหมดเวลาครึ่งแรกไปสามนาทีนะครับคาร์ลอส ออกุสโตเปิดบอลเรียกผ่านหน้าประตูให้เลาตาโร มาร์ติเนสแปง่ายๆเป็นประตูตีเสมอให้เนรัสซูรี่ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับหลังจากที่พยายามหลายจังหวะแต่ไม่เป็นผลนะครับอินเตอร์เนี่ยนะครับสถิติครองบอลถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสมากมายแต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูชัยได้นะครับขณะที่มอนเตเรเนี่ยมีโอกาสยิงตรงกรอบเพียงครั้งเดียวตลอดทั้งเกมนะครับเลาตาโร มาร์ติเนสส่งบอลเข้าประตูอีกครั้งนาทีที่ หกสิบแปดแต่ถูกจับล้ำหน้านะครับในขณะที่ทั้งสองทีมเนี่ยมีโอกาสใกล้เคียงกันกับการทำประตูช่วงท้ายเกมโดยฝั่งมอนเตเรเกือบได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับจากเนลสันเดออสซ่านะครับยิงหลุดเข้าข้างตะข่ายนะครับจบเกมเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับยังมีลุ้นเข้ารอบทั้งสองทีมนะครับหลังเกมเนี่ยคริสเตียนคิวูนะครับกล่าวถึงฟอร์มลูกทีมว่าเราเนี่ยทำได้ดีในครึ่งแรกแม้จะเสียประตูก่อนแต่เราหมุนเวียนบอลได้ดีนะปัญหาเราคือล้ำหน้าหลายครั้งและอีกฝ่ายก็ตั้งรับลึกคิวูยังกล่าวชมฟอร์มของเอพิซิโตว่าเล่นได้ตามมาตรฐานของทีมแม้เจอเกมยากในการดวลกับแนวรับลึกของมอนเตเรคิวูพูดถึงหลุยส์เอลิเก้นะครับปีกขวาชาวบราซิลที่ลงสนามนัดแรกนะครับบอกว่าเขายังไม่ฟิตเต็มร้อยเพิ่งซ้อมแค่สองครั้งเท่านั้นเองแต่ผมชอบที่เขามีบุคลิกกล้าเลี้ยงและเทคนิคดีนะครับทางด้านเลาตาโร มาร์ติเนสนะครับให้ความเห็นนะครับบอกว่าเราต้องลืมผลเสมอนี้และเตรียมตัวให้ดีสำหรับเกมหน้าการพบกับ River Plate เพราะสามแต้มสำคัญมากๆเพราะเขาคือทีมที่สู้ถึงวินาทีสุดท้ายมาอยู่ในสายเลือดอาร์เจนตินาส่วนเฮนริก มคิตยานนะครับมิดฟิลด์ของทีมก็เสริมว่าเราน่าจะยิงได้มากกว่านี้นะแต่ก็พลาดโอกาสไปหลายครั้งต้องเฉียบคมมากกว่านี้ในการจบสกอร์นะครับนักเตะของอินเตอร์ที่มีการบาดเจ็บตอนนี้ก็มีแยนบิเซกคนเดียวเท่านั้นนะครับ ไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมอุราวะเรดไดมอนด์นะครับทีมจากเจลีกญี่ปุ่นกันบ้างนะครับอุราวะเนี่ยเป็นตัวแทนเดียวจากญี่ปุ่นนะครับเข้าร่วมการแข่งขันในฟุตบอลสโมสรโลกครั้งนี้นะครับในฐานะแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยพวกเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ลูกหนังของเจลีกเลยทีเดียวนะครับปีศาจแดงแห่งญี่ปุ่นนะครับนี่คือฉายาของอุราวะนะครับคว้าแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกมาแล้ว สาม สมัย ยังครองสถิติร่วมคว้าแชมป์ถ้วยจักรพรรดิเอ็มเพอเรอร์คัพในประเทศถึง แปด ครั้งนะครับและนี่เป็นครั้งที่ สาม ที่อุราวะเข้าร่วมศึกฟุตบอลสโมสรโลกนะครับ ถ้าใครจำกันได้นะครับปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับอุราวะเรดไดมอนด์ก็เข้ามาเล่นรายการนี้ครับและเข้าถึงรอบรองชนะเลิศนะครับแต่ก็ไปแพ้แมนซิตี้นะครับ ครั้งนี้ถือว่าได้รับอนุญาตให้พักการแข่งขันในเจลีกชั่วคราวเพื่อโฟกัสกับรายการระดับโลกนะครับกุนซือนะครับคนล่าสุดมาเทียสกอซ่านะครับลงเล่นเกมล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเฉือนชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับปัจจุบันเนี่ยตอนนี้รั้งอันดับสี่ของตารางเจลีกนะครับยี่สิบเอ็ดนัดสามสิบสี่คะแนนนะครับอุราวะเนี่ยเพิ่งลงเตะกับลิเวอร์พูลในนัดแรกนะครับแล้วก็แพ้ไป สามหนึ่ง นะครับเรียกได้ว่าโดนเกมหนักนะครับเข้าปะทะนะครับด้วยร่างกายเนี่ยโอ้โหอุราวะเนี่ยไปไม่เป็นเลยนะครับลิเวอร์พูลชนะไป สามหนึ่ง นะครับได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับจาก ลูกโหม่งนะครับเต็มศีรษะของโคลิดิโอนะครับจากการเปิดของมาร์กอสอาคุนยาด้วย ในช่วงเริ่มต้นครึ่งหลังนะครับอุราวะก็เสียประตูที่สองให้กับลิเวอร์พูลนะครับเมื่อฮอยบราเทนโหม่งขึ้นหลังผิดพลาดนะครับดิอุซี่นะครับสอดมาโหม่งเข้าประตูสับประตูนิชิกาวะเข้าไปนะครับอุราวะมาได้ลูกจุดโทษนะครับยาสุเกะมัตสึโอะ ยิงเข้าไปนะครับไล่มา หนึ่งสอง นะครับแต่ว่าไม่จบแค่นั้นนะครับนาทีที่ เจ็ดสิบสามนะครับลิเวอร์พูลมายิงประตูที่สามได้นะครับจากลูกโหม่งอีกครั้งนะครับอาคุนย่านะครับเปิดลูกเตะมุมเข้าไปนะครับมักซี่เมซ่าตัวสำรองเข้ามาซัดประตูตอกฝาลงไปนะครับ หลังเกมนะครับมาเทียสกอซ่าโค้ชของอุราวะเรดไดมอนด์ออกมาให้สัมภาษณ์นะบอกว่าเราเริ่มต้นเกมไม่ดีอย่างที่วางแผนไว้ และต้องใช้เวลาสักพักก่อนจะตั้งเกมได้เราทำได้ดีขึ้นหลังนาทีที่ยี่สิบและคุมเกมได้ในช่วงหนึ่งหลังยิงตีไข่แตกแต่ประตูที่สามพวกเขาทำให้สถานการณ์เราลำบากนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บของอุราวะเรดตอนนี้นะครับไม่มีเลยนะครับพร้อมลงสนามทุกตำแหน่งนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับอินเตอร์เนี่ยชนะแค่สองนัดจากห้านัดหลังสุดนะครับอุราวะเรดไดมอนด์ชนะแค่หนึ่งนัดในห้านัดหลังสุดทุกรายการอินเตอร์มิลานนะครับมีค่าเฉลี่ยในการยิงประตูอยู่ที่ สองจุดศูนย์หก ประตูต่อนัดส่วนอุราวะเรดมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ประตูต่อนัดนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับอินเตอร์มิลานเป็นเราตาโรมาติเนสนะครับกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทีมชาติอาร์เจนตินายิงไปหนึ่งประตูนะที่แล้วตอนนี้ลงเล่น ห้าสิบ นัดทุกรายการยิงไป ยี่สิบสาม ประตูกับอีกเจ็ดแอสซิสต์นะครับตลอดห้าฤดูกาลหลังในเซเรียอาตอนนี้เขายิงไปแล้วนะครับเก้าสิบหก ประตูด้วยกันนะครับถือว่าเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมเลยทีเดียวนะครับ ไปกันทางฝั่งอุราวะกันบ้างนะครับก็เป็นนักเตะชาวญี่ปุ่นนะครับเรียวมะวัตานาเบะนะครับกองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบแปด ปี เป็นผู้ที่ยิงประตูทีมเยอะสุดในตอนนี้ลงเล่น สิบแปด นัดยิงไป หก ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับอดีตเนี่ยเป็นแข้งสองรองของสโมสรอิงโกสตัดนะครับที่กลับมาระเบิดฟอร์มหลังจากหายเจ็บเมื่อปลายเดือนมีนาคมนะครับช่วยอุราวะเรดแรงขึ้นมาจนขยับไปอยู่อันดับสามของเจลีกนะครับแม้จะชนะแค่นัดเดียวใน เจ็ด เกมแรกของฤดูกาลนะครับแต่ก็เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เช่นกันนะครับทีมจากญี่ปุ่นสู้ตายอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับไปกันทางฝั่งอินเตอร์มิลานก่อนนะครับจากการคุมทีมของคริสเตียนคิวูนัดแรกนะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนแผนการเล่นจากเดิมมากนักยังใช้ระบบหลังสามนะครับมีการลองใช้ให้แต่คนอื่นดูบ้างเพื่อนะครับความสม่ำเสมอในการเล่นนะครับเพราะต้องเล่นทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยนะและอากาศร้อนด้วยนะครับเน้นการครองบอลขึ้นเกมจากแนวรับนะครับแล้วก็มีเกมสวนกลับที่อันตรายนะครับใช้ความเฉียบคมของกองหน้าในการโจมตีพื้นที่ว่างระหว่างเซนเตอร์แบ็กของคู่แข่งด้วยนะครับเชื่อมั่นในระบบ สาม ห้า สอง นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งยานซอมเมอร์เซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนเบนจามินปาวาเฟชิโกอาเชบีแล้วก็เซโดบาสโตนีนะครับกลางห้าคนมีแบ็กขวาเดเซลดุมฟรีตรงกลางนะครับจะเป็นสามประสานนิโคโลบาเลล่าคริสเตียเอสลานีเฮนริกเมกิตยานนะครับวิงแบ็กซ้ายคาร์ลอสอากุโตนะครับกองหน้าสองคนนะครับเป็นมาคัสตูรามกับรอตาโลมาติเนสนะครับ ไปกันทางฝั่งทีมอุราวะเรดไดมอนด์กันบ้างนะครับโค้ชชาวโปแลนด์นะครับสกอร์ซ่าเนี่ยสร้างแนวรับที่เหนียวแน่นเน้นเกมสวนกลับนะครับพลังหลักอยู่ที่การ pressing ของซาวิโอไทชิมาซึโอโมโตะแล้วก็ไคโตะยาสุอินะครับแต่เมื่อดูจากกลุ่มคู่แข่งแล้วคงยากนะที่จะเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกเข้าไปได้นะครับเพราะว่าคู่แข่งแต่ละทีมเนี่ยโอ้มันมันเหนียวแน่นมันแข็งแกร่งจริงนะครับเล่นบอลหนักด้วยอย่างลิเวอร์พูลอะไรแบบนี้นะครับก็น่าจะเน้นในส่วนของรอจังหวะสวนกลับนะครับตั้งรับอย่างมีวินัยนะครับจะมันในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับวัยสามสิบเจ็ดปีนะครับชูสคุนิชิกาวะกองหลังสี่คนแบ็คขวาฮิโรคาสุอิชิฮาระนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนมาริอุสฮอยบรัตเทนกับดานิโลโบชานะครับแบ็คซ้ายใช้ทาคุยะโอกิวาระนะครับกลางรับสองคนนะครับซามูเอลกุสตัฟสันอยู่คู่กับไคโตะยาสุอิตัวรุกสามคนทางขวาใช้ทาคุโร่คาเนโกะนะครับตรงกลางเพลย์เมเกอร์ชาวบราซิลใช้มาชูซาวิโอทางซ้ายเป็นยาสุเกะมาซึโอะนะครับหน้าเป้าเรียวตะวันเรียวมะวัตานาเบะนะครับทัศนะนั้นนี้นะครับแม้อินเตอร์จะยังไม่ดีขึ้นจากนัดชิงแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่เจอกับทีมเอเชียอย่างเงี้ยเนี่ยก็ไม่น่าจะแพ้นะเออเสมอก็แย่แล้วนะครับอุระวะแข็งแกร่งเหนียวนะครับก็จริงแต่ว่านัดนี้เนี่ยน่าจะแพ้อินเตอร์นะครับอินเตอร์ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับหากชอบคอนเทนต์ไซต์นี้ของเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
เสียงเชียร์จากแอนฟิลด์บินลัดฟ้ามา ปรีสลิสันครั้งนี้ที่โยโกฮามา ลิเวอร์พูลปะทะมารินอสกระทบไล่สตาร์ฟาร์มระดับแชมเปี้ยนไปดูบอลกับเราทริปนี้สุดพิเศษตะโกนเชียร์ในสนามแล้วไป นคาปูยักษ์ชมฟูจิซังเดินชินที่ชินจู เที่ยวฟินบอลมันครบทุกความรู้สึกสะดวกสบายที่งานมืออาชีพ ดูแลทุกทริปให้คุณได้ประทับใจ ไม่ต้องกังวล แค่เตรียมหัวใจ
พันนะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะครับที่ต้องการตั๋วฟุตบอลต่างประเทศนะครับสามารถติดต่อเพจไปดูบอลได้เลยนะครับเราเป็น partner กับเอเจนซี่ที่อยู่ทางฝั่งยุโรปนะครับนอกจากนั้นถ้าต้องการให้จัดทริปจัดทัวร์ไปดูบอลแบบ private นะครับหรือว่าต้องการไปดูบอลที่ประเทศอังกฤษนะครับเราก็จะมีบริการจัดทัวร์ให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลนะครับหรือว่าเป็นนิวคาสเซิลสเปอร์แบบนี้ได้หมดเลยนะครับเนื่องจากเราเนี่ยประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมมาเราเองมากถึง หนึ่งร้อย แมตช์นะครับเรียกได้ว่าไปกันมาทั่วแล้วทั่วโลกนะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับ ไลน์ at gotostadiums นะครับผมแอดมินเฟรนนะครับแล้วก็ทางแอดมินกอฟนะครับจะดูแลทุกท่านอย่างดีแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้มีคนโดนทัวร์ดูบอลเทกันเยอะมาก ผมมาเล่าให้ฟังจะได้ไม่พลาดกันนะครับ มีน้องคนนึงจองทัวร์ไปดูบอลที่ฮ่องกง โอนมัดจำไปแล้วคนขายบอกว่ามีตั๋วแน่นอน แต่พอใกล้วันจริงบอกว่าไม่มี ถ้าอยากไปดูต้องจ่ายเพิ่มแพงกว่าเดิมอีก เขาเลยขอยกเลิก แต่เจ้านั้นก็ยังไม่คืนเงินให้ ผมอยู่วงการนี้มาหลายปีเห็นมาทุกรูปแบบ อยากฝากทุกคนว่าอย่าเห็นแก่ของถูกแล้วรีบโอน เช็คก่อนว่ามีใบอนุญาตมีบริษัทไหม ไม่ต้องจองกับผมก็ได้ แต่ขอแค่อย่าให้ใครมาเทฝันของเราครับ